สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกๆ จะพาไปกิน GUGU Chicken โอเคตอนนี้เราก็สั่งเสร็จแล้วนะเราก็จะสั่งเป็นเซตอันนี้ เป็นไก่เป็นไก่ชีสตัวนี้นะเราสั่งแบบห้าชิ้นเซตเล็กนะครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นไก่เผ็ดนะครับคุณแฟนสั่งนะคุณทอนทอนนะก็จะสั่งเป็นน่องไก่ทอดอันนี้ก็จะเป็นสูตรเผ็ดน้อยหวานนิดนึงเป็นสูตรหกชิ้นนะแล้วก็เดี๋ยวมีเครื่องดื่มเป๊ปซี่แล้วเดี๋ยวมันรีวิวกันนะครับว่าร้าน GUGU Chicken จะอร่อยแค่ไหนนะติดตามกันดูได้เลยนะและอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ข้างข้างล่างให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวตามกันไปดูเลย
เอาอันนี้น่ากินกว่า
มีเมนูไหนน่ากินอันนี้เราเลือกเป็นชีสเนาะข้างบนเนาะอันนี้หนึ่งอันเป็นชีสแล้วเธอเลือกอันไหน
ซอสยังนำ
ซอสยังนำอันนี้แบบหกชิ้นเนาะ
กับเจอแม็ก แล้วก็อันนี้สอง
ตอนนี้เราก็รอไก่ GUGU Chicken กันอยู่นะครับแฟนคุณแฟนอยากกินนะเลยพามากิน อันนี้เพิ่งเลิกงานเพิ่งวันนี้เพิ่งเลิกงานกันทั้งคู่เลยเนาะ
ไป ใช่แล้ว
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
หิว
อยู่วันนี้คุณแฟนนั่งรถกี่ชั่วโมงมาหาเขา
อ่า
นั่ง
สามสองสาม
นั่งประมาณสามชั่วโมงเพื่อมาหาเรานะหวานเวอร์แล้ววันนี้คุณแฟนก็เลี้ยงไก่นะ
อ๋อสุดยอดเลยเนาะ
อ่ะสุดยอดเลย
โฆษณาต้องเข้า
อุ้ยที่รักร้านสวยมากเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยบรรยากาศแบบนึกว่าอยู่เกาหลีนะเนี่ย
อืม เหมือนเนาะ
มันเด็กกับคนเกาหลีหรือเปล่าเนี่ยรอขนาดเนี้ย
ใช่ต้องเป็นเกาหลีแล้วนะ
น่ารักเวอร์แฟนแฟนใครเนี่ยคนนี้แฟนใคร
ต้องมี
ต้องมีต้องมีดั้งแล้วหรอ คนในคลินิกไหนที่จะเออสสนับสนุนดั้งให้กับน้องทันทอนนะครับสามารถติดต่อช่องนาคาฉึกๆได้นะครับ
ขอยืมกระดูกหลังหูหน่อย
ขอยืมกระดูกหลังหูนะเขาน้องทันทอนอยากได้จมูกใหม่แล้วไหนไหนอยากได้ทรงไหนดีหยดน้ำไหมหรือยังไง เออเชื่อไหมว่าแบบมุมนี้มันสวยมากเลยอะ ร้านเกาหลีเวอร์สวย อันนี้คือไก่ที่น้องทันทอนสั่งนะครับอันนี้จะเป็นซอสอะไร
ไก่ทอดซอส ไก่ ไก่ทอดซอส
มีคนแอบดูโพยมีคนแอบดูโพย
ยัง ยัง
ยังอ่านไม่ออก
ยัง
ยังอะไร
ยังยอม
ยัง ยังยอมอันนี้คือไก่ซอสยังยอมนะครับนี่ให้ดูให้ดูช่วยดูชื่อเมนูเองก่อนนะ
ใช่ ยัง
recheck recheck
ยอม
อ่านยากมากนะครับนะแล้วก็อันนี้อีกอันนึงก็จะเป็นไก่ชีสไหมนี่นี่นี่ไก่ชีสอันนี้เขาสั่งเองไก่ชีสอันนี้มีซอสด้วยดูอันนี้
อันนี้ อันนี้เป็นไก่ทอดชีสวิสานะฮะอันนี้
อันนี้ไก่ทอดน่ากินมากอันนี้จะเป็นไก่ทอดนะ
อันนี้เป็นชีสนะฮะ
น่าอิสมากอันนี้จะเป็นซอสชีสีนะน่ากินมาก
ช ส ตัวซอสของไก่ก็น่ากินมากเลย
นี่ตัวนี้ไก่น่ากินมากเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะ
อืมน่ากินเวอร์
น่ากินมากอะเธอไก่ได้หกชิ้นแบบแน่นมากน่าจะกรอบ กลิ่นหอมมากเลยเธอแล้วก็มาคู่กับอันนี้นะจะเป็นไก่ชีสอันนี้เมนูที่เขาแนะนำเองหมายถึงเขานี่คือใครเขานี่คือฉันนะฉันแนะนำอันนี้จะเป็นไก่ชีสนะน่ากินมากน่าจะอันนี้น่าจะเป็นตอกทอดนะถ้าจำไม่ผิดนะแถมคู่กับอะไรคู่กับครีมชีสนะอันนี้คือคู่กับชีสมหาชีสชีสกับชีสก็น่ากินมากกลิ่นแบบหอมลอยออกมาเลยน่าจะทะลุกล้องไปแล้วตอนนี้กลิ่นหอมมากเดี๋ยวมารอ test กันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้กันก่อนนะ อืม อืม อร่อยมากอะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยจนแบบ ไม่มีแรงรีวิวต่อแล้ว อืมอร่อยมาก
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อย อร่อยแบบเรียวอร่อยแบบเรียวว่ามันอร่อยจริงๆ ไม่ได้แบบแอบแอบว่าอร่อยอืมเดี๋ยวขึ้นนี้ก่อน
อันนี้ต่ออ่ะเมนูต่อไป
อันนี้เป็นชีสเดี๋ยวเราจะกินแบบ ไม่ไม่จุ่มชีสก่อนนะรอบนึงนะอันนี้จะเป็นแบบเพียวๆนะ กลิ่นชีสคือแบบพุ่งออกมาเลย อืม อันเนี้ยคือมันเป็นไก่ป๊อปเว้ย ไก่ป๊อปที่โรยด้วยผงชีสซึ่งอร่อยอ่ะลองกินต๊อกชีสดีกว่า อืมอืมต๊อกชีสนะน่ากินมาก อืม ต๊อกชีสคือดีอร่อยทุกอันเลยอร่อยหมด เราขอ จิ้มชีสเอาละกัน โอ๊ยมันติดอืม อันนี้เดี๋ยวจะจิ้มชีสนะ จิ้มชีส อืม อืม อร่อย อร่อย ไม่เห็นใช่ไหม แล้วพนักงานที่เนี่ยน่ารักมากเลยนะคือร้านนะเรามากินตอนกลางคืนใช่ไหมร้านมันก็ใกล้ปิดแล้วเขายังแบบทำให้กับลูกค้าอีกอะน่ารักมากขอบคุณ แบบ GUGU Chicken สาขาแบบ สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งมากนะที่แบบดูแลพนักงานดีมากคือร้านใกล้ปิดแล้วเราก็เกรงใจไงว่าแบบมากินกันดึกอ่ะ อืมแต่เขาก็ยังรับลูกค้าอยู่น่ารักมากขอบคุณกูกูนะถึงจะไม่ได้ไปเป็นผู้สนับสนุนในคลิปนี้ก็ตามนะ <laughs> น่ารักมากนะสาขานี้ ตอนนี้เราก็กิน GUGU Chicken กันเสร็จแล้วนะครับ คุณคุณแฟนหิว เดี๋ยวจะไปหาของกินที่เซเว่นต่อกันนะ เดี๋ยวจะพาไปไปซื้อของที่เซเว่นกันต่อ
อู้แสงตรงนี้เยอะมากเลยแสงแบบขาวเลยอ่ะ
ใช่แสงสวยมาก อืมขาวมาก น่ารักมาก
ผิวจริงฮะ อันนี้แสงผิวจริง
ดูดิสี่ทุ่มแล้วอ่ะ
เขาเก็บแล้ว
จะไม่หยุดหาของกินเหรอ
ไปเซเว่นฮะ
โอ้ยเอาเซเว่นแล้วหนึ่งตายตาย มาเดากันดีกว่าเดากันดีกว่านะว่าจะกินอะไรด
มีองเฉยๆ ยังไม่ได้ซื้อเลย
มองเฉยๆเท่ากับเดินเลือกของกินไม่หยุดแรงมาก
อันนี้สองชิ้นเก้าสิบปกติเหลือหกสิบสอง
ปกติเก้าสิบเหลือหกสิบสองเก้าสิบเหลือหกสิบสองน่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไหม
ไซส์ไหน เจ็ดวันเท่านั้น
เจ็ดวันเท่านั้นหมายถึงกินต้องกินให้หมดภายในเจ็ดวัน
ไซส์ร้อย
แรงมาก ใหญ่กว่าหัวคนอีกอะ
อุ้ย Pringles อ่ะ
ฟิงเกิลลดราคาไหมลดราคาเหลือสามเก้าฟิงเกิล
นี่จะซื้อ Pringles ไหมหรือเรามีแล้ว
ฟิงเกิลสีเขียวมีแล้ว
เหรอเอาชีชีไหม ชีชี
ชีส ชีสก็ได้อยากกินชีสเขาอยากกินชีส
ชี งั้นซื้อชีสไปหนึ่งอันนะ
งั้นซื้อชีสเป็นหนึ่งอันเขียวมีแล้วไม่ต้องซื้อเขียวหรอกเนาะ
โอเค
ไป ยังไม่หยุดนะครับตอนนี้เดินมาหาผู้ลองชีสแล้วหนึ่งดูดูดูคน
เอาฟุตลองชีสชิ้นหนึ่งครับ ฟุตลองชีสชิ้นเค้กไหมล่ะ
อุ้ยดูสิ ดูสิมีคนกินไม่หยุดอีกแล้วอ่ะจะไปกินเค้กกันต่ออีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ากินนะอันนี้
อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ไหมสตรอเบอรี่ชีส
เป็นคัพเค้ก
ดูอุ้ยกินไม่หยุดจริงๆหรอที่รัก แรงมาก
อันนี้น่ากิน
นี่น่ากินน่ากินทุกอย่างเลยจ้ะอุ้ยมีคนกินไม่หยุดเลยดูดิกินไปกินกูกูแล้วนะเนี่ย
กินปะ เห็นไหมล่ะ
อืมกินก็ได้
มีหลักฐานแล้ว
โดนบังคับกิน จริงๆไม่ค่อยหิวหรอก จริงๆไม่ค่อยหิว